หลังจากนายกเศรษฐาแจ้งข่าวดีไทยจีนเตรียมยกเว้นวีซ่าถาวร หลังจากนี้การเดินทางไปมาระหว่างไทยจีนจะไม่ต้องมีวีซ่าซึ่งกันและกัน เท่านั้นแหละครับโซเชียลมีเดียภายใต้ China Media Group หรือว่า CMG ที่เป็นสื่อหลัก แล้วก็สื่ออื่นๆบนโซเชียลมีเดียของจีน ได้เผยแพร่ข่าวเดียวกันนี้ ติดเทรนด์ฮิตอันดับหนึ่งทันทีครับ ซึ่งไทยและจีนก็จะเตรียมดำเนินการนโยบายฟรีวีซ่าแบบถาวรระหว่างกัน เริ่ม 1 มีนาคม 2567 นี้เป็นต้นไป โดยท่านนายกเศรษฐาบอกว่าหลังจากที่ไทยยกเว้นวีซ่าให้แก่ชาวจีนที่จะเข้ามาในประเทศไทย จะหมดเขตลงในวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 67 นี้ และเมื่อเดือนที่ผ่านมาจีนได้ยกเว้นวีซ่าเข้าประเทศให้แก่ 5 ประเทศ แต่ว่าใน 5 ประเทศนี้ไม่มีประเทศไทยของเรานะครับ เพราะว่าอยู่ระหว่างการพูดคุยว่าจะมีการยกเลิกแบบถาวรหรือไม่อย่างไร แต่พอหลังจากที่มีการพูดคุยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว สรุปว่าตั้งแต่ 1 มีนาคมนี้ จีนจะยกเลิกการขอวีซ่าสำหรับคนไทยอย่างถาวร ก็ทำให้การไปมาทั้ง 2 ประเทศนี้ ไม่ต้องมีวีซ่าซึ่งกันและกันแล้วนะครับ นี่ถือว่าเป็นการยกระดับความสัมพันธ์ และยกระดับความสำคัญของพาสปอร์ตไทย ที่แน่นอนคือการยกเว้นวีซ่าครั้งนี้ จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของไทยด้วย ซึ่งไทยเองก็พร้อมที่จะเปิดประเทศและดูแลนักท่องเที่ยวระหว่าง 2 ประเทศ รวมถึงนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากทุกประเทศอย่างดีที่สุดด้วยครับ